สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาแนะนำนะฮะแนวทางในการตรวจเช็คชุดเทอร์โมสตัท นะฮะก็คือตัว ตัดอุณหภูมิความร้อนนะฮะตัวนี้ก็คือเทอร์โมสตัท ขนาด 75 องศา C นะครับตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดในเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับในเครื่องต้มน้ำน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นตามบ้านนะฮะเทอร์โมสตัทนะฮะปกตินะครับถ้า ใช้งานได้นะฮะ ก็คือจะต่อเป็น NC นะครับก็คือเวลาเราใช้มัลติมิเตอร์วัดนะฮะเข็มจะต้องตีมาเต็มสเกลนะครับอย่างนี้ถือว่าปกติใช้งานได้ นะครับ วันนี้เราก็มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ เวลาที่มันอุณหภูมิ ความร้อนเกิน 75 องศา C นะครับตัวนี้ก็จะดีดขึ้นนะฮะเราสามารถที่จะมากดลงได้นะครับให้มันทำงานปกตินะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวนี้นะครับก็คือถ้าเปิดวงจรแล้วก็คือขาดนะครับ ผมจะสอนวิธีนะครับ ก็คือใช้มัลติมิเตอร์นะครับแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลก็ได้นะครับตัวนี้เราจะปรับย่านวัดมาที่โอห์มมิเตอร์นะครับ ที่ คูณ 10 นะครับ ตอนนี้เข็มไม่ขึ้นนะครับ เราจะทำการวัดนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการนะครับ นะครับตัวนี้ก็คือใช้เข็ม เช็คดูนะครับ นะครับ เช็คอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเข็มจะขึ้นนะครับ ตอนนี้เราวัดเห็นไหมครับ ตอนนี้คือสามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับชุดเทอร์โมสตัทนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดแล้ว ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นก็แสดงว่าเทอร์โมสตัทขาดนะครับ อย่างเงี้ยใช้งาน